ใจดู ไพ่ยิปซีนะคะ ใช้ไพ่ยิปซีเปิดดวง เปิดโชคลาภเดี๋ยวขอดูนะคะ จะดูดวงวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ เอา ดูตามวันเกิดนะคะ ดูตามวันเกิดยุดีหวัดดีค่ะ ก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเพราะว่าโอเคคนเข้ามาแล้ว คนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาดูกันค่ะว่าวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ คุณมีโชคหรือเปล่า คุณจะดวงดีขนาดไหนโชคลาภคุณมาจากไหน หมอทรายใช้ไพ่ยิปซีค่ะ ไพ่จะบอกไพ่จะเปิดทางไพ่จะช่วยคุณ แล้วก็เรามาดูกันค่ะว่า คุณจะ ดวงดีกันแค่ไหน เริ่มทีละวันนะคะ ดูตามวันเกิดค่ะ คุณเกิดวันไหนดูวันของตัวเองนะ ดูเผื่อวันคนอื่นไปก็ได้ <laughs> วันนี้หวยออกวันที่2นะคะโชคลาภมาค่ะ เดี๋ยวเราดูวันอาทิตย์ก่อนเลย คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ มาเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ดูให้กับคนวันอาทิตย์ก่อนค่ะว่า คนอาทิตย์ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ คนอาทิตย์มีโชคมีลาภหรือเปล่ามาจากไหนได้จากอะไรดวงดีกันแค่ไหนเกิดวันอะไรพิมพ์มาเลยค่ะ บอกมานะคะ โอเค คนวันอาทิตย์ค่ะ มาเดี๋ยวดูซิว่ามีโชคไหมดวงดีหรือเปล่า จะรวยจะปังจะดังขนาดไหนเอามาเดี๋ยวดูนะคะ เลขเด่นเลขดังอยู่ตรงไหน มีโชคมีลาภจากอะไรโอเค คนวันอาทิตย์นะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภานี้ คนวันอาทิตย์มีความแบบตั้งใจนะ มีความแบบทุ่มเทมากและตั้งใจมากจริงจังมากกับการที่จะเล่นจะเสี่ยง คนอาทิตย์มีโชค 2 ตัวนะคะ ฉะนั้นคนวันอาทิตย์จะถูกหวย 2 ตัว แล้วก็ 3 ตัวล่าง ถูก 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวล่าง แล้วก็เป็นดวงที่ฝันแม่นมากลางสังหรณ์แม่น ฉะนั้นคนวันอาทิตย์เชื่อเซนส์เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเยอะๆนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของคนวันอาทิตย์ให้โชคค่ะ คุณตัด 2 ตัวนะคะ เพราะว่าคุณมีโชค 2 ตัว เบอร์โทรมือถือเบอร์โทรศัพท์มือถือของคุณนะให้โชค แล้วคุณฝันแม่น คุณก็เชื่อเซนส์เชื่อสัญชาตญาณ คือเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณเองนั่นแหละ แล้วก็ คุณอาจจะเจอเลขในโทรศัพท์ก็ได้ ก็อาจจะเป็นเนี่ยในเฟซในไลน์ในสื่อในโซเชียลอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้โชคจากตรงนี้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวดูซิว่าคนวันอาทิตย์จะได้ตัวเลขอะไรมาให้โชคในงวดวันที่ 2 นี้นะ จะมีเลขอะไรมาวันที่ 2 นี้สำหรับคนวันอาทิตย์ โอเค ตัวเลขของคนอาทิตย์นะคะคือ 9 2 แล้วก็ 7 9 2 7 นะคะสำหรับคนอาทิตย์นะงวดนี้นะ เสริมดวงหน่อยว่าจะต้องทำยังไงไหนๆก็โอกาสมีแล้วจะทำยังไงให้มันแบบมีโชคเข้าไปอีกถูก ง่ายขึ้นไปอีก ดวงดีขึ้นไปอีก เสริมดวงให้คนวันอาทิตย์นิดนึงนะคะ โอเค คนอาทิตย์แนะนำว่าให้อาศัยดวงเด็กๆนะ อาจจะซื้อกับคนที่อายุน้อยกว่า ซื้อกับคนที่เด็กกว่า หรือก็อาจจะแบบเหมือนอารมณ์แบบพึ่งพาคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็วันหวยออกอ่ะ ให้เอา ให้เอาดอกไม้สดอะค่ะถวายพระบูชา แล้วก็ไปถวายเจ้าที่นะคะ ฉะนั้นก็จะทำให้เราแบบมีโชคง่ายขึ้นนะคะเนี่ยก็คือจะเป็นการแบบเสริมโชคเสริมดวงก็คือคุณเอาดอกไม้ค่ะดอกไม้สดสวยๆจะสวยๆค่ะถวายพระในบ้านก่อนแล้วก็ไปถวายเจ้าที่ตัวเองนะคะมันจะทำให้คุณมีโชคง่ายขึ้นเพราะว่าคุณก็จะมีโอกาสถูก2ตัวท้าย ได้2ตัวแล้วก็อาจจะเล่นเป็น3ตัวล่างได้อยู่บ้างตัวเลขของคุณก็เบอร์โทรมือถือของคุณแล้วก็ฝันจริงๆฝันแม่นเลือกเอามาเล่นจับคู่มาเล่นจับมา2ตัวนะคะเพราะว่ามีโอกาสอยู่เหมือนกันนะเวลาเสี่ยงโชคเวลาซื้อก็เน้นซื้อกับเด็กๆไว้แล้วก็คนอายุน้อยกว่าเนาะจะค่อนข้างนำโชคให้ส่วนตัวเลขของคนอาทิตย์สรุปอีกครั้งหนึ่งคือ9 2แล้วก็7นะคะตามนี้นะคะอันนี้สำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะอ้อพี่ระดาสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนที่เข้ามาใหม่สวัสดีค่ะเกิดวันไหน พิมพ์กันเข้ามาค่ะวันอะไรนะคะวันอาทิตย์ผ่านไปแล้วค่ะใครสรุปวันอาทิตย์พิมพ์ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะสรุปวันอาทิตย์ให้หน่อยมา ต่อที่วันจันทร์ค่ะ ก็จะดูตามวันเกิดนะคะสรุปกันไปก่อนภาพรวมๆกันไปก่อนนะคะ มาแล้วค่ะวันจันทร์ปราโมทเพิ่งมาค่ะวันจันทร์มาแล้วค่ะ วันจันทร์นะคะใครวันจันทร์คะ พุธกลางคืนกลางวันสำหรับหมอทรายดูรวบเดียวนะคะดูรวบเลยพุธกลางคืนพุธกลางวันคือพุธเดียวค่ะพุธเดียวนะคะหัวกุดหัวเบี้ยวก็พุธเดียวเท่านั้นนะคะ มาต่อที่วันจันทร์ค่ะ ผู้หญิงวันจันทร์นะผู้หญิงคนนี้ราศีมีนวันจันทร์นะคะธาตุน้ำตลอดเลยนะคนนี้นะวันจันทร์นะคะเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเนี่ยผู้หญิงคนนี้ราศีมีนโอเคมาวันจันทร์ค่ะงวดขอดูให้กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะงวดวันที่2พฤษภาคมนะคะดูซิวันจันทร์เป็นยังไงมีโชคมีลาภไหมจากอะไร เลขอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดูค่ะ โอเคคนวันจันทร์นะคะของคุณ คนวันจันทร์โอ้โหงวดนี้คนวันจันทร์นี่คิดหนักนะคะเหมือนจะแบบโดนไปเยอะ <laughs> อารมณ์แบบว่าโอ้ยฉันต้องคำนวณเรื่องเงินอะคือคนวันจันทร์งวดนี้จะเล่นจะเสี่ยงนี่คือต้องคำนวณเงินนะว่าแบบโอเคนะ save ตัวเองลงนะประหยัดงบคือไม่กล้าเล่นเยอะไม่กล้าทุ่มเทไม่กล้าทุ่มทุนก็จะเล่นอย่างระวังแล้วก็ไม่ได้ลงทุนมากก็คือว่าคือเหมือนจะเสี่ยงโชคก็จะดูเงินในกระเป๋าตัวเองก่อนคือ save ตัวเองระวังงบ ตัดงบโดนตัดงบนะคะในวันจันทร์นะคะงบประมาณในการเสี่ยงโชคเบาลงหน่อย มีโอกาสของการได้โชคของคนวันจันทร์มาจากเด็กนะคะมาจากเด็กเด็กๆนำโชคให้ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคุณเองเด็กๆหรือกุมารเด็กตะไคร่อะไรอย่างเงี้ยได้ที่เป็นเกี่ยวกับเด็กๆคุณขอเลยค่ะจะนำโชคให้กับคุณนะคะแล้วก็ มันเป็นส่วนที่เหมือนกับ ตัวเลข ดูสิ มันมา คนวันจันทร์เนี่ย คือต้องอาศัยเด็กหมายถึงโชคลาภที่มาจากลูกหลานเด็กๆหรือสิ่งที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กุมาร ตะไคร่ลักษณะที่เป็นเด็กๆอันเนี้ยให้โชคได้ก็คือขอดูแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะให้โชคได้มีอะไรได้บ้างเนี่ยวันจันทร์ คุณควรจะต้องเหมือนซื้อกับผู้ชายนะคะผู้ชายนะผู้ชายผิวแบบผิวออกขาวแต่ไม่ขาวจัดแล้วก็มีหนวดหน่อยจะนำโชคให้กับคุณตัวเลขของคนวันจันทร์นะคะงวดวันที่2คนวันจันทร์จะได้โชคจากเลขอะไรเดี๋ยวดูสิ คนวันจันทร์จะได้โชคจากเลข โอเค วันจันทร์จะได้โชคจากเลข7เลข2เลข3เลข7เลข2เลข3นะคะคนวันจันทร์นะคะ เลข7เลข2เลข3ค่ะสำหรับคนวันจันทร์ที่นำโชคให้นะคะ วิธีการเสริมโชคให้กับคนวันจันทร์เดี๋ยวดูซิว่าจะต้องทำยังไง คนวันจันทร์เนี่ยจะต้องจัดหน้าบ้านฉะนั้นวันที่หวยออกคนวันจันทร์เก็บหน้าบ้านจัดหน้าบ้านออกมาฝาดหน้าบ้านเก็บของหน้าบ้านให้โล่งนิดนึงนะคะเหมือนมาทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้านของตัวเองก็คือเก็บฝาดหน้าบ้านของตัวเองนิดนึงให้โล่งขึ้นมาหน่อยแล้วก็ คนวันจันทร์เนี่ย ก็คือต้องทำบุญกับคุณแม่ตัวเองนะคะก็คืออาจจะแบบแม่เงินนะเปย์แม่ตัวเองนิดนึงเปย์แม่ตัวเองนิดนึงก็จะทำให้ยิ่งแบบมีโชคง่ายขึ้นอันนี้สำหรับคนวันจันทร์นะคะเพราะว่าวันจันทร์นี้ก็ สำหรับรอบนี้วันจันทร์เนี่ยก็จะอารมณ์แบบประหยัดประหยัดระวังระวังไม่กล้าทุ่มทุนไม่กล้าทุ่มเทเพราะว่าจะต้อง save เงินในกระเป๋าตัวเองก็จะไม่ได้สามารถแบบโอ้เล่นได้อะไรหนักหนามากเอาเบาๆเอาเบาๆนะคะก็ถือว่ามีโอกาสของการได้โชคแต่ว่าคำนวณเรื่องเงินก็เลยอาจจะไม่ได้ทุ่มเทอะไรจนมากเกินไปนะแล้วก็ได้เลขจากเด็กๆเลยลูกร้านกุมารเลี้ยงอะไรไว้บูชาอะไรที่เกี่ยวกับเด็กได้เลยค่ะก็จะตามนั้นเลยนะคะ ตัวเลขก็บอกไปแล้วเนาะ7 2 3นะคะแล้วก็การเสริมก็กับแม่ค่ะทำบุญกับแม่แล้วก็เช้ามาก็ออกมาฝาดหน้าบ้านตัวเองนิดนึงขวาดเก็บขยับนิดนึงให้มันหน้าบ้านมันมีพื้นที่มันกว้างขึ้นอีกหน่อยนะคะ มาต่อที่วันอังคารค่ะใครวันอังคารโอ้ขอบคุณนะคะที่แชร์กันนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แชร์กันออกไปนะคะมาคนวันอังคารค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าวันอังคารเป็นยังไงงวดวันที่2พฤษภานี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะมาค่ะขอดูให้กับคนที่เกิดวันอังคารงวดวันที่2พฤษภาคมนี้หน่อยสิคะว่าดวงดีแค่ไหนมีโชคมีลาภมากมายหรือเปล่าโอเควันอังคารดีมากนะเนี่ยนี่ตั้งแต่ดูมาวันอังคารนี่รอบนี้เด็ดมากนะคะวันอังคารมีโชคใหญ่นะคะ ขอบคุณดาวจากคุณสมยศแก้วปานแก้วขอบคุณดาวจากคุณสมยศปานแก้วค่ะคุณสมยศปานแก้วเปย์หมอทรายอีกแล้วนะคะเปย์ทุกวันเลยขอบคุณที่เข้ามาแล้วส่งดาวมาด้วยนะคะขอบคุณดาวจากคุณสมยศปานแก้วค่ะ โอเคคนวันอังคารงวดวันที่2พฤษภาคมนี้คุณมีโชคและมีโอกาสได้โชคก้อนใหญ่ด้วยนะคะรวมถึงการหยิบจับรับทรัพย์รับตังค์ที่เป็นดวงของการเงินขอบคุณดาวจากปนัดดาเนื่องนุ้ยขอบคุณดาวจากปนัดดาขอบคุณดาวจากคุณปนัดดานะคะขอบคุณนะคะ <laughs> ปนัดดาวันนี้ขายของหรือยังขอบคุณดาวจากปนัดดาค่ะ คนวันอังคารเนี่ยมีโชคก้อนใหญ่มีโอกาสของการได้เงินก้อนถูกลอตเตอรี่ได้ถูกมีโชคเสี่ยงโชคได้เลยก็คือถูกได้ก็คือคุณเสี่ยงอะไรคุณได้แน่นอนแล้วก็มีโชคค่ะคนอังคารจะมีโชคลาภจากทะเบียนรถนะคะทะเบียนรถของคุณเองแล้วก็อายุคุณเองที่ให้โชคฉะนั้นคุณไปซื้อลอตเตอรี่อาจจะเหมือนออกไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงแม่ค้าที่เป็นคนขายที่เป็นผู้หญิงที่เขาแต่งตัวเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยนะคะได้แล้วก็แบบเป็นแม่ค้าที่แบบดูแต่งตัวน่ะแม่ค้าแต่งตัวน่ะค่ะแล้วก็แบบว่าไม่ใช่แบบว่าทำเขาเรียกไม่ใช่การแต่งตัวธรรมดาน่ะคือเป็นแม่ค้าที่แบบเหมือนกับ แต่งหน้าแต่งตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยลักษณะผู้หญิงที่แต่งตัวหน่อยก็ซื้อกับผู้หญิงนะคะแต่หลักๆคนวันอังคารมีโชคดวงได้เงินก้อนใหญ่มีโชคลาภทะเบียนรถให้โชคกับอายุให้โชคอายุตัวเองนะคะแล้วดูซิว่าตัวเลขที่จะให้โชคคนวันอังคารงวดนี้วันที่2คนวันอังคารได้ตัวเลขอะไรคะที่จะนำโชคให้กับคุณในวันที่2นี้โอเคคนวันอังคารได้เลข4เลข7แล้วก็ เลข5ค่ะ เลข4เลข7เลข5นะคะ เลข4เลข7เลข5ค่ะสำหรับคนวันอังคารนะคะที่นำโชคให้นะคะเสริมดวงซะหน่อยไหนๆก็ดีขนาดนี้แล้วจะได้ไม่พลาดได้รับก้อนใหญ่จริงจังสักทีอะไรเงี้ยนะคะจะได้เป็นกอบเป็นกำนะคะเสริมเข้าไปอีก โอเค วันที่2พฤษภาหวยออกใช่ไหมคนอังคารสิ่งที่ต้องทำคือกินข้าวอิ่มๆนะ <laughs> กินข้าวให้อิ่มๆแล้วคุณก็ เขาเรียกว่าเหมือนกับให้มันดูอิ่มท้องไว้ก่อนดูให้มันอิ่มท้องไว้ก่อนคนอังคารแล้วคุณก็ คงมีข้าวสารใช่ไหมที่บ้านมีข้าวสารใช่ไหมไปหยิบข้าวสารนะคะใส่เป๋าไว้ ก็หยิบมาหยิบมือนึงก็ไม่ต้องนับอ่ะก็หยิบมาใส่เป๋าไว้แค่นั้นแหละ นะคะใส่กระเป๋าเสื้อตัวเองนะกระเป๋าเสื้อกระเป๋าเสื้อนะกระเป๋าเสื้อนะคะ โอเคใส่ไว้ก็จะเป็นการเสริมโชคของคนวันอังคารอีกทางหนึ่งนะคะ ลองดูนะคะถือว่าดวงดีนี่ วันอาทิตย์ผ่านไปแล้ววันจันทร์ผ่านไปแล้ววันอังคารนี่ปังสุดแล้วนะตอนนี้วันอังคารนี่คืออันดับหนึ่งนะ ในดวงที่มีโชคงวดนี้นะคะใครวันอังคารนะคะพิมพ์ทะเบียนรถขึ้นมาให้เพื่อนดูหน่อยนะคะพิมพ์อายุขึ้นมาให้เพื่อนดูหน่อยนะคะทะเบียนรถของคนวันอังคารให้โชคอายุของคนวันอังคารให้โชคนะคะฉะนั้นใครวันอังคาร กรุณาแบ่งปันโชคลาภให้เพื่อนด้วยค่ะมาค่ะทุกคนช่วยกันค่ะเราจะช่วยกัน สร้างความโชคดีและร่ำรวยกันเข้าไปอีกนะคะ มาเดี๋ยวดูต่อเลยค่ะคนวันอะไรต่อ วันพุธ วันพุธค่ะวันพุธวันพุธพุธเดียวนะคะมีหลายคนเกิดพุธจันทร์อะไรนะพุธกลางวันพุธกลางคืน สำหรับมอไซค์เหมาพุธเดียวค่ะพุธเดียว พุธเดียวค่ะพุธเดียวคุณเกิดวันพุธคุณดูพุธเนี่ยแหละวันพุธ ตอนนี้วันอังคารนำอยู่นะคะวันอังคารนำอยู่นะคะ โอเควันอังคารทะเบียนรถนะคะอายุนะคะ มาดูวันอังคารค่ะขอดูคนเกิดวันอังคารช่วง ไม่ใช่ช่วงสิงวดวันที่2พฤษภาคมนี้ เฮ้ย ทำไมไม่ทักมันต้องบอกว่าวันพุธได้แล้ว ปริยาพึ่งเกต โอ้มีคนบอกมาแล้วมีคนบอกมาแล้วโอเคคนเกิดวันพุธงวดวันที่2พฤษภาค่ะเดี๋ยวเพี้ยนเอาใหม่ตั้งสติดีๆ ขอดูคนวันพุธนะคะงวดวันที่2พฤษภานะคะคนวันพุธค่ะว่ายังไงว่ายังไงคนวันพุธงวดนี้ดวงดีเปิดปรังขนาดไหนโอเควันพุธมีโชคดวงดีไปอีกแต่วันพุธได้2ตัวนะวันพุธจับ2ตัวนิดนึงนะคะคนวันพุธจับคู่2ตัวนะคะบ้านเลขที่คุณค่ะให้โชคนะคะบ้านเลขที่ของคนวันพุธให้โชคทะเบียนรถของคนวันพุธให้โชคคนพุธจะได้โชคจากทะเบียนรถจากบ้านเลขที่แต่ว่ามันมา2ตัวฉะนั้นคุณจับ2ตัวด้วยนะคะจับคู่ให้แน่นเลยนะคู่หน้าคู่หน้าบ้านเลขที่ก็คู่หน้าทะเบียนรถก็คู่หน้านะคะ แล้วตัวเลขของคนวันพุธมีเลขอะไรมีเลขอะไรนักโป้งสวัสดีค่ะ น่าจะค้างดูดวงให้น้าสะใภ้อยู่เนาะ <laughs> ยังไม่ได้ดูให้เลยนะโป้ง ตัวเลขของคนวันพุธงวดวันที่2นะคะมีเลขอะไรมาให้โชคกับคนวันพุธได้บ้างดูสิคะขอดูตัวเลข9กับ7นะคะ คนพุธได้เลข9เลข7 9 7นะคะสำหรับคนวันพุธ มาเสริมดวงกันไปอีกค่ะ โอ้มีคนวันอังคารเยอะนะเนี่ยคนรวยเยอะนะเนี่ยมีคนรวยเยอะนะมีคนรวยเยอะนะคะ โอ้ยขอบคุณดาวจากร้านบุ๊กสวิตโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณดาวจากร้าน Book Service อันนี้น้องเป็นลูกค้าประจำนะคะ Book Service ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เจอกันเลยค่ะโควิด เราเลยต้องห่างๆกันนิดนึงขอบคุณดาวจากร้าน Book Service นะคะ สำหรับเสริมดวงของคนวันพุธคนพุธจะต้องไหว้เจ้าที่นะคะ เซ่นไหว้เจ้าที่ค่ะฉะนั้นวันที่เป็นวันหวยออกวันที่2พฤษภาคมพุธอย่าลืมไหว้เจ้าที่นะแล้วพกของมีคมติดตัวไว้ ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาส่งดาวแล้วมาทักทายกันนะคะ Book Service ค่ะ ไหว้เจ้าที่แล้วพกของมีคมของมีคมเป็นอะไรคุณไม่ต้องถึงขั้นพกอีโต้นะเอาแค่กรรไกรตัดเล็บหรือว่ามีดพกเล็กๆก็เบาๆกรรไกรตัดเล็บก็พอเบาๆไม่ต้องถึงขั้นพกอีโต้นะคะเอาเบาๆนะจ๊ะ แล้วก็ไหว้เจ้าที่การไหว้เจ้าที่ก็ถือว่า ไม่ได้ต้องซับซ้อนเอาแค่สะดวกมีอะไรก็คือเอาแค่สิ่งที่มีอ่ะไม่ว่าจะมีน้ำมีกับข้าวมีอะไรของที่เรามีอ่ะก็คือไหว้ตามที่เรามีไม่ได้ต้องไปแสวงหาอะไรมามากมายนะคะเพราะว่าโอเคแต่ว่ามีโอกาสถือว่าเสริมไปแบบนี้ก็จะได้มีโชคง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนวันพุธฉะนั้นคนวันพุธมีโอกาสของการได้โชคจากเลขบ้านเลขที่ทะเบียนรถแต่ว่าได้2ตัวและเลขก็จะมา2ตัวหน้า2ตัวหน้าของเลขบ้าน2ตัวหน้าของทะเบียนรถแล้วก็อะไรอ่ะ เลขตัวเลขก็คือ7กับ9นะคะ7กับ9ให้โชคคุณ มา ต่อที่วันพฤหัสค่ะ ปองบอกวันนี้มาไม่ทันปองใจเย็นค่ะปองมาไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวปองดูย้อนหลังนะคะเพราะว่าก็จะสามารถดูย้อนหลังได้หมอทรายไม่ได้ลบไลฟ์ค่ะเข้าไปดูย้อนหลังได้ค่ะไม่ลบไม่ลบไม่ลบให้ดูให้ดูแล้วนี่วันนี้วันที่26ใช่ไหมคือที่มาไลฟ์ก่อนล่วงหน้าวันที่2เพราะว่าทุกคนจะได้มีเวลาไปหาลอตเตอรี่กันไง ตอนแรกว่าจะไลฟ์ใกล้ๆแต่เดี๋ยวหาลอตเตอรี่กันไม่ทันไปหาลอตเตอรี่กันก่อนตัวเลขเอาไปหากันก่อนซื้อติดไว้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ ทำมาหากินกันปกติค่ะการเสี่ยงโชคเป็นภารกิจที่เรา ตีสนิทกันมาแล้วเราก็จะต้องสนิทกับมันต่อนะคะเราอย่าไปคิดอะไรซับซ้อน <laughs> เรามีความสุขนะคะทำไปค่ะ มาวันพฤหัสค่ะ สำหรับคนวันพฤหัสนะคะงวดวันที่2พฤษภามาเดี๋ยวขอดูให้คนวันพฤหัสใครวันพฤหัสบ้างนี่คุณนกวันพฤหัส อ๋อ วันอังคารมาไม่ทันวันอังคารดวงดีมากนะเดี๋ยวต้องกลับไปดูนะดูย้อนหลังนะคะ เนี่ย วัน <laughs> อังคารดีมากนะนี่ พรวลัยสวัสดีค่ะทานข้าวแล้วค่ะ พรวลัยโหวตยังพรวลัยโหวตหรือยัง เข้าจุกโหวตด้วยนะพรวลัยไปโหวตในจุกด้วยนะโหวตให้นุกปายนะคะทุกคนใครมีจุกไปโหวตด้วยนะคะโหวตให้นุกกับปายด้วยนะคะ วันพฤหัสนะคะงวดวันที่2สำหรับคนวันพฤหัสค่ะมาดูซิว่ามีโชคมีลาภไหมจากอะไรค่ะอ๋อคุณสมยศวันพฤหัสใช่ไหมคะมาแล้ว โอเคค่ะ คนวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่ ต้องบอกว่าเหมือนพยายามแสวงหาตัวเลขเหมือนกันนะแล้วก็เป็นคนที่ส่องแบบโซเชียลเยอะมากก็จะดูเลขตามในเนี่ยในอินเทอร์เน็ตในช่องทางไม่ว่าจะเป็นเฟซไลน์ทุกอย่างคือคนวันพฤหัสจะเสาะแสวงหาแล้วก็แบบอยากได้ตัวเลขเยอะมากซึ่งคนพฤหัสมีโชคแต่ว่าโชคจะต้องเน้นเลขของตัวเองทะเบียนรถของคุณคันสีขาวให้โชคคนพฤหัสนะคะคนวันพฤหัสทะเบียนรถคันสีขาวให้โชคค่ะจับคู่2ตัวนะคะมันมา2ตัวนะคะ แล้วตัวเลขอะไรที่จะมาให้โชคของคนวันพฤหัสได้อีก เดี๋ยวดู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  เลข0กับเลข8คนพฤหัสเลข0กับเลข8นะคะ <laughs> พออะไรบอกจัดไปจัดไปค่ะเมื่อเช้าโหวตไปแล้วนะคะแม่หมอโหวตไปแล้วนะพออะไรไปโหวตนะคะ โอเค0กับ8สำหรับคนวันพฤหัสนะคะ ดูวิธีการเสริมดวงให้กับคนวันพฤหัสงวดวันที่2นี้ซิต้องทำยังไง คนพฤหัสนะคะงวดวันที่2นี้แต่งตัวสวยๆนะคะขอแต่งตัวสวยขอความแบบว่าหอมๆหน่อยน้ำหอมมี เครื่องประทินผิวทั้งหลายแหละที่มันสามารถชโลมตัวชโลมร่างชโลมหน้าอะไรก็ตามแต่ที่มันทำให้มีความหอมมีความหอมมีความสดชื่นทาเข้าไปค่ะ ทาเข้าไปค่ะขอให้ทาเข้าไปนะคะแล้วก็ เหมือนพยายามอยู่ใกล้ๆน้ำหรืออาจจะแบบบางคนมันอยู่ใกล้น้ำไม่ได้นะคะ ถือว่าพกว่ามีน้ำอยู่ใกล้ๆน้ำดื่มน้ำกินอะไรเงี้ยว่าไปนิดหนึ่งวันพฤหัสต้องแบบว่านิดหนึ่งมีน้ำนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอแบบคิดเลขสงบหน่อยเพราะไม่งั้นคุณจะฟุ้งมากคนพฤหัสคือเลขมันเยอะแล้วมันอยากได้ ไอ้นู่นก็สวยไอ้นี่ก็สวยส่องมาทุกพื้นที่ ทุกสำนักทุกอาจารย์คุณเอาหมดซึ่งคุณจะงง คุณพยายามอยู่คนเดียวไว้ วันหวยออกอยู่คนเดียวค่ะไว้คนวันพฤหัสเนี่ย อันนั้นทะเบียนรถให้โชค แล้วก็เลขบ้านก็เข้านะเลขบ้านก็เข้าแต่เข้า2ตัวฉะนั้นทะเบียนรถคันขาวนะคะคันสีขาวนะกับเลขบ้านซึ่งเข้าแต่เน้น2ตัวนะคะส่วนตัวเลขบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเป็นเลข0กับเลข8โอเคอันนี้สำหรับคนวันพฤหัสค่ะ โอเควันจันทร์ดูไม่ทันย้อนหลังค่ะย้อนหลังย้อนหลังเดี๋ยวคลิปไม่ได้ไม่ใช่คลิปสิไลฟ์นี้ไม่ได้ลบไลฟ์นะคะตามได้เลยค่ะเดี๋ยวดูย้อนหลังนะคะต้องดูนะคะคุณจะได้ไปหาโชคหาเลขถูกทางนะคะจะได้ไม่สิ้นไม่เปลืองนะคะ เปลืองเป็นทางทาง <laughs> เปลืองเป็นทางทางเปลืองเป็นที่ที่เอาไม่ต้องไปเปลืองหลายที่อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่ได้อยู่ น้องออกัสพี่ตาตาบอกวันพฤหัสค่ะจริงค่ะหาแต่เลข ใช่คนมาเดี๋ยวสองเลขเก่งมากหาเลขเก่งมาก มาเดี๋ยว ดูคนวันศุกร์ต่อนะคะ คนวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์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  งวดวันที่2นี้ วันศุกร์งวดวันที่2พฤษภาค่ะเป็นยังไงบ้างมีโชคลาภร่ำรวยขนาดไหนดวงดีไหม วันศุกร์มีโอกาสของ3ตัวตรงแล้วซึ่งคุณก็จะเป็นดวงที่แบบหวังแต่3ตัวตรงจริงๆด้วยซึ่งจะได้ไหมล่ะมีโอกาสนะฉะนั้นคนวันศุกร์มีโชคแล้วก็คือมีโอกาสได้ทั้ง3ตัวและ2ตัวสำหรับคนวันศุกร์ซึ่งคุณ1คือคุณมีตัวเลขอยู่แล้วคนวันศุกร์เนี่ยนะตอนนี้อาจจะแบบเขาเรียกมีเลขคิดเลขมีเลขในใจอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวมีเมสเสจมาอีกคือจะได้ข้อความคนวันศุกร์จะมีข้อความมาให้เลขคุณอายุคุณพ่อคุณให้โชคคุณฉะนั้นคนวันศุกร์อายุที่อายุพ่อตัวเองนะคะเกี่ยวกับคุณพ่อจะนำโชคให้ ซื้ออายุพ่อตัวเองแล้วก็จะมีเมสเสจเข้ามาหาคุณนะคะ ซึ่งตัวเลขของคนวันศุกร์ที่จะให้โชคในวันที่2นี้คือเลขอะไรได้บ้างดูสิคะ เลข7นะคะเลข3นะคะเลข7เลข3ค่ะสำหรับคนวันศุกร์นะคะ เสริมดวงหน่อยซิในโอกาสมาแล้วมันก็ต้องไปให้สุดนะคะมันให้ต้องไม่ให้พลาดต้องให้ได้นะคะ โอเคคนวันศุกร์คุณไม่ควรเสี่ยงโชคอยู่ในบ้านนะคะเดินออกไปข้างนอกไป เดินออกไปข้างนอกไปเอาไปนั่งบนรถเสี่ยงโชคก็ได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นดวงที่ต้องเขาเรียกว่า มีการเขาเรียกบนบานศาลกล่าวบอกกล่าวบอกเล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่วมด้วยช่วยไว้นิดหนึ่งนะคะเพื่อเป็นเขาเรียกเหมือนกับช่องทางเพื่อเป็นสิ่งที่ทำให้คุณแบบโอกาสของโชคที่มันจะดึงมาแล้วได้เข้ามาง่ายขึ้นนะคะฉะนั้นคนมาสุขทำแบบนี้รวมถึงถ้าสำหรับบางคนนะที่แบบอาจจะแบบเขาเรียกเสี่ยงโชคโดยใช้วิธีการแบบส่งไลน์หรือออนไลน์หรือในระบบที่เป็นออนไลน์ก็จะทำให้คุณมีโชคทางการเสี่ยงมากขึ้นนะคะเป็นแบบนั้นนะคะ อันนี้วันศุกร์ไปแล้ววันศุกร์ไปแล้วมาต่อที่วัน เสาร์ วันเสาร์ค่ะวันเสาร์วันเสาร์ โอ้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์วันเสาร์นะคะ ใครวันเสาร์มาเดี๋ยวดูวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์มีโชคลาภหรือเปล่ามากน้อยขนาดไหนในงวดวันที่2พฤษภานี้โอเค คนวันเสาร์มีโชคแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังในโชคที่คุณตั้งใจฉะนั้นคนวันเสาร์มีโชคนะคะทะเบียนรถคันสีขาวสีน้ำเงินให้โชคคุณ คันสีขาวสีน้ำเงินนำโชคนะคะคุณมีโอกาสของการได้โชคแล้วตัวเลขของคุณคือเลข6เลข6นะคะเลข6กับเลข2 6 2ค่ะสำหรับคนวันเสาร์ วิธีการเสริมดวงคนวันเสาร์เนี่ยควรจะต้องทำยังไง ถ้ามีโอกาสนะคะสิ่งที่คนวันเสาร์ต้องทำคือ มันเป็นช่วงเวลาที่การเสริมโชคของคนวันเสาร์เนี่ยจริงๆจะต้องไปทำบุญแต่ว่าช่วงนี้บางคนอาจจะไปไม่ได้ไม่สะดวกนะจริงๆจะต้องไปปิดทองพระนะคะนั้นง่ายสุดก็คือซื้อมาปิดที่บ้านตัวเองซื้อทองแผ่นนะคะมาปิดทองพระที่บ้านตัวเองเอาง่ายๆไปก่อนเพราะช่วงนี้การออกไปข้างนอกมันอาจจะไม่เหมาะสมและอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฉะนั้นคนวันเสาร์เน้นไปซื้อทองมาแล้วมาแปะที่บ้านแปะที่บ้านแปะที่บ้าน ช่วยได้ช่วยได้จะทำเป็นการเสริมโชคอธิษฐานจิตดีๆขอพรดีๆนะคะ แล้วเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่าการแต่งตัวเนาะ สีแบบว่านำโชคให้กับคนวันเสาร์เนี่ยก็จะเน้นสีส้มนะสีเขียวนะส้มเขียวมาเลยนะวันเสาร์นะคะวันเสาร์นะคะนำโชคให้กับ คุณนะคะ มา โอเค ครบแล้วนะคะทุกวันครบแล้วใครที่เข้ามาไม่ทันเดี๋ยวดูย้อนหลังได้ค่ะเดี๋ยวดูย้อนหลังได้นะทุกคน ดูเวลาแล้วแม่หมอน่าจะมีเวลาให้อยู่ฉะนั้น แชร์ออกไปนะคะช่วยกันแชร์นิดนึงนะคะทุกคนแชร์ค่ะแล้วเดี๋ยวมาตอบคำถามได้มาถามคำถามกัน มาค่ะมาค่ะสำหรับคนที่แชร์นะคะจะตอบให้กับคนที่แชร์ก่อนเลยนะคะใครแชร์แล้วเดี๋ยวตอบให้นะคะ แต่ว่าอ่านไม่ทันโอ้ พี่ลุงสวัสดีครับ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 รุ่งสวัสดีครับรุ่งรักศรีค่ะสวัสดีค่ะ ไมกี้เสื้อใส่วันหวยออกใช่ไหมใช่ค่ะไมกี้ใช่ใส่วันหวยออกครับ วันเสาร์นะ เขียว ไม่บอกเมื่อกี้บอกสีอะไรอะ เขียวส้ม เธอจะเขียวส้มมาทั้งตัวไม่ได้นะ <laughs> เธอก็เลือกสักสีนึงก็ได้นะเธอจะเขียวส้มมาแบบสะท้อนแสง เอาแบบให้สุดสุดกันไปเลยอะไรเงี้ย มาค่ะมาค่ะเดี๋ยวดูซิ ส้มเขียว <laughs> โอเค ได้เลยได้เลย งวดวันที่2พฤษภานะคะ ตัวเลข มีตัวเลขอะไรบ้างเดี๋ยวดู หยิบให้หน่อยหยิบให้หน่อยขอหยิบให้ โอเค หมอทรายขอหยิบตัวเลขวันที่2พฤษภาให้ทุกคนนะคะ โอเคมีเลข2มีเลข1มีเลข7นะคะ ตัวเลขที่มานำโชคมาให้ในวันที่2พฤษภามีเลข2มีเลข1มีเลข7นะคะที่มานะคะ ที่ขึ้นมา เลข2เลข1เลข7ค่ะ โอเค วันนี้จะมีเงิน